อัศนี ในบรรดาเราสามคนเจ้ามีฝีมือที่ดีที่สุด
ไม่หรอก เป็นเพราะเจ้าออมมือให้ข้าต่างหากเล่า
อัศนี ข้ามีเรื่อง อยากจะขอร้องเจ้า
เจ้ามีเรื่องอันใดเลย
นี่คือดาบวิเศษ มันใช้ตัดโซ่สมุทร ที่ปิดห้องคลังสมบัติแดนเหนือของข้าไว้ มันมีชื่อว่าดาบนทีประธาน
ดาบนทีประธาน
ใครได้ดาบนี้ไปก็จะสามารถเปิดห้องคลังสมบัติของข้าได้ แล้วยังได้คทาสมุทร ที่เป็นอาวุธที่ทรงอานุภาพที่สามารถทำให้ครอบครองโลกใบนี้เอาไปเป็นเจ้าของได้ อัศนี เจ้าพร้อมที่จะรับภาระนี้หรือไม่
ตกลง ข้าจะรับฝากดาบเล่มนี้ไว้ ข้าจะรักษาดาบเล่มนี้ ด้วยชีวิตของข้า เจ้าไม่ต้องห่วง
แล้วดาบนทีประธานอยู่ที่ไหนหรือเจ้าคะ
นั่นสิขอรับ ข้าอยากเห็นดาบนทีประธานเหลือเกินขอรับท่านอาจารย์
ข้าจะรักษาดาบเล่มนี้ ไว้ด้วยชีวิตของข้า เจ้าไม่ต้องเป็นห่วง ตราบใดที่ข้ายังมีชีวิตอยู่ จะไม่มีผู้ใด เอาดาบนทีประทาน ไปจากข้าได้
อัศนี ข้าขอบใจเจ้ามากนะอัศนี
เจ้าไม่ต้องห่วงอนบ
เธอคือความรักแท้แม้ไม่อาจอยู่ร่วมกัน เหนือพื้นดินใต้บาดาลมันคงไกลกันเกินไป แต่ยัง